สวัสดีครับ เรามาอยู่กันที่ยะลาย่งฮวดนะครับในช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ผมมีสีทารองพื้นมานำเสนอนะครับสำหรับสีทารองพื้น JOTUN Ultra Primer นี่นะครับเป็นสีรองพื้นที่เหมาะสำหรับปูนที่มีความชื้นสูงนะครับ สามารถทาได้ทั้งปูนเก่าและก็ปูนใหม่นะครับสำหรับคุณสมบัติเพิ่มเติม เรามาชมกันได้เลยครับ สีรองพื้น JOTUN Ultra Primer เป็นสีรองพื้นที่เหมาะสำหรับทาภายนอกและภายใน สามารถยึดเกาะได้ดีเยี่ยม สามารถป้องกันคราบเกลือต่อต้านรอยสีด่าง เหมาะสำหรับผนังที่ฉาบเสร็จใหม่และผนังปูนเก่า สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาสีรองพื้นหรือสีทาบ้านนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ยะลาย่งฮวด หรือสั่งซื้อออนไลน์ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ยะลาย่งฮวด เนรมิตบ้านทั้งหลังอย่างที่ใจคุณต้องการ สวัสดีครับ